เอาไว้อ้อยยองคู่ตามหลักธรรมดาของหมอลำก่อนนอนยาพีเนาะสิทธิ์น้ำพอกอน้ำคู่เห็นห้อยพอกลมดูเห็นห้อยคู่กลมไหวเรียนน้ำพอกอน้ำคู่เรียนลำก็มีคู่เรียนหนังสือก็มีคู่ชีกับปูก็ต้องมีวาดปูสัตว์ก็ต้องมีเหลี่ยมมีลาย เขาโรงเรียนกับสวัสดีครับคุณครู มีอยู่อย่างเดียวบ่ได้ไหวคู่ คือปล่อยผัว มีอยู่อย่างเดียวบ่ได้ไหวคู่คือปล่อยผัวเพิ่นว่า เอาละฮะนี่พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง กุกุสันโธกนะกามโนกัตตโปโคตโมภสีอริยปัตตโยล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบัง คนบิดามารดาคนครูบาอาจารย์คุณปู่ศรีสุโธญาศรีปทุมมาเจ้าที เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองผู้ปกปักรักษาพี่น้องให้อยู่เย็นเป็นสุขพวกขาลำเมื่อนี้ให้มาปกมาบังให้มากัง มาเล ยม ในวัน นี้ โอลาโน นอคุณ เสียแดงเป่าขึ้นมาได้ละ เอาละฮะนี่จะว่าสาธุเด้อข้าขอนอบน้อมนิ้วถวายบาทบังคมกาให้สมใจนึกปูที่มาลำลองให้เสียงของข้าได้ยินไก่ไปทั่วพระอินทร์ยุฟ้าผู้ลิงเยี่ยมพอลงพระคุณโนเจ้าผู้บาปสอนสั่งสาธุเด้อละให้มาเหลี่ยมกลางอาโตอาขาปูลำหานำตั้งกับปาในธรรมยาพาสาธุเด้อขอให้นักข้าเจ้าปะลิงเยี่ยมพอมองสมองของข้ากะแววไว้ไหลเลียนมันนั่นดื้อโอนาทีแม่น้ำปลาไหลลิ้วเล่งลิ้วสาธุเด้อลำอยู่วัดกะยาให้เป็นกรรมลำในธรรมกะยาให้เป็นบาปให้มาอาหุมขับปัญญาไว้ใส่ซองสวัสดีคุณเอ่ยให้สมองผู้ข้าปัญญากะเสียบแหลมไผได้ยินแม่นลำข้าจะลุ่นลำหนักแอวสาธุเด้อขอให้คิดอดอตาบองเต้าตาเตวังกะให้ฟังจิตมันกุลบะตัมคำเหลี่ยมมาเทียมผู้ขายาหนีเป็นหาไก่ขอให้ได้ผสมดังใจปองขอให้ได้ผู้สมดังใจปองสมองขลายแลนปั่นประตูจริงอย่าต้องมีค่าของแนวใดจากอย่างติงลิงเด้อจังใดละก็ได้ให้แวะเร็วบ่ถอย ทั้งหัวจิตกะอย่าด้อยอ้อต่อยต่ำเกินคนสาธุเด้อขอให้สูงกว่าเขาผู้ที่มาลองสมองของขากะไว้ผ่านมาแลนคนดื้อแม่คนในแดนดาไตอาคุมกว่ากะบ่ปานอดับในด่านประกันและแข่งทางใดดับในด่านผู้กันแข่งทางใดสาธุเด้อขอให้อินมาฟังแห่งกันลำลองละปะคุณธรรมเจ้ามาเคียงไกลอย่าได้ห่างขอให้มาเลี่ยมกังโตขาผู้ลำ เอาละฮะนี่เมื่อนี้เป็นวันเต่ามาเอาบุญคุณพอคนมายอกับปะซออ่างแน่นเต็มคุงของสนามคนไหลมากะหักเป็นดังน้ำมาห้องโหบุญด้วยเด็ดคนของผมโพธิลำวันนี้หมอลำดีมาแล้วคนแซวแน่นอังรอนั่งเด้อกะตาฟังก็เบิดแต่ก้อยจ้องใส่บุญว่าจ้างผมได้แล้วเท่าแกก็ดีใจแม่นผู้ใดเนี่ยก็ย่อมือยกกะปะเฮฮาตึงว่าได้เห็นบางคนก็บาโซลำสั่งมวลสมควรดื้อพ่อแม่เป็นกะฟังแล้วเจอเอาฟังคักคักดื้อพวกเจ้ามืออื่นสดายเสียใจภายหลังปะตะฟังลำหน่อยภายได้ฟังลำข่อย10 ปีก็บ่เปิดบุญดื้อแม่ละก็เจอจังพ่อก็เห็นหน้าสุคนอภัยดีพอภัยดีน้อก็มาพบมาพอพ่อแม่บุญตาให้จะมาฟังสาเถื่อเดี๋ยวปีนี้ ขอบคุณหลายๆได้อีพีเด้อ มอบรางวัล ให้หมอลองหมอลำ เอาไปเอา ให้มันได้พร้อมกันเนาะมันจะบ่ได้เคิกยาก พี่น้องอย่ารอเราหนีเด้อ อย่ารอเราไปอื่น เราไปแต่ให้หมอลำดีอย่ารอเราหนีเด้อ ทนทุกสันทนทุกสันจะแดดกันเผาหัวอดเด้อแมวอดเต้าโตละกะแลนซ้ำปันมาพากันไปหาขากะเกี่ยวขึ้นเป็นคำแม่เอ้ยแม่อยากให้ผมมาลักกะบางนกทองว่าเอาเงินจังของขอจนตาสวดแมลมอโลอดอ่อนจะเมิดลิดเอาเด้อแม่เอาจนอิดพอแห้งจังได้ลุกคำว่าบาทที่สมใจเจ้านอละนายคำยามักก็ได้สิลำให้บ่กินอาตกทุกกินก็ได้ว่าไปเมิดให้คนที่แม่นทดระวังลำวันนี้ผู้ใดดีได้ละโนเฮตึงสัทธาญาพอเอาละโนอันนี้สิดีหายสมใดสิดีหายสมใดเอ ยกแหลกแหกหมานวายอ้อย่อคู่ตามหลักธรรมดาของหมอลำนะแม่เรียนลำก็ต้องมีคู่เรียนหนังสือก็ต้องมีคู่ขี้กระปูก็ต้องมีวาดปูศาสตร์ก็ต้องมีเหลี่ยมมีลายสิทธิผู้ใดลบศาสตร์ประมาทคู่สิทธิผู้นั้นสิบ่เจริญสิดังสิดีไปบ่ได้คำโบราณพยังว่าเตรียมผีเฒ่าเตรียมเจ้ายืนอย่าเป่าบืนโตเป็นคนผู้น้อย ยามสิซกสิต่อยต้องมีคู่มีบาต้องกะไหวว่าหาเถิดทุนมันจังแมนธรรมดาดอกพอใหญ่ลูกเต้าลืมคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกศิษย์ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเฮ็ดหน้าก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีน้อยมีหลายคนดีไปใส่กะบ่ตายไปใส่กะบ่อึดตั้งแต่มูอย่าสือเป็นคนรู้ผิดเหตุผิดข้องให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นศิษย์ปอกลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าเรียนน้ำพ่อเพิ่นว่าก่อน้ำคู่ผู้ใดดูผู้นั้นใด เถิดทุนไว้ จังแม่นดี คุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์หูจากนั้นหูจากนี้ทุกๆอย่างบ่เคยเสียดอกอีแม่ผู้ขามาเหมือนศิษย์ลืมคู่สิเถิดทุนบุตรเศร้าไอ้บอกคือคนบางคนคู่บันสอนมาดีแล้วลืมความหลังบ่ตั้งเทียงล้ำจนมีชื่อเสียงจากไฟสอนไว้แต่เขาบัดทับเบาโอ้โอ้เพิ่นอยู่ดาว ส่วนต่อผมบอกให้คิดก้าวเราดูถูกให้เสียหายดอกอีแม่สาธุเด้อพอคู่สังวาสน้อยดาวเหนือให้แนมน้ำซองอ้างให้เห็นแจ้งให้เป็นแสงเทียมไตเป็นแสงไฟ แจ้งสว่าง ให้คุณพ่อนำทางเป็นแสงไฟนอกตอนแกง โอ้ ให้ลำใด แม่นละบันดี เด้อคนฟัง โอ้ยเด โอ้ยนอ ละน้อง นะวางหันมันบ่ายอ้อย่อคู่เนาะคุณพี่เนาะมีแต่ผู้งามๆเขาบอกว่าถ้าขวมฟังซี่มาทั้งนี้ดิมีแต่ผู้งามๆเหมือน เนาะตั้งแต่ผู้เสียแดงๆกับยังผู้งามคือหมู คุณนะ <laughs> วังหันแมนไหวอ้อย่อคู่บัดนี้หันมาไหวพ่อไหวแม่10 ปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกันเธอหนึ่งจังว่าเข้าขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าว่าเถือเดียวบางคนว่า10 ปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวางมายำมังจังว่าเข้าขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าว่าเถือเดียว มาหอดจอดถึงแล้วบ่มีอะไรสีมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่นอกจากเสียงลำเสียงแคนอวยพรอวยชัยความเจ็บยาสุใดความไข่ยาสุมีสุขอยู่ในขันหาหอละพาสันสีสุขอยู่ในโลกนี้มาห่มเจ้าคู่สุคนสร้างน้ำทำบุญขึ้นมามือนี้แล้วมาห่วมบุญห่วมการห่วมงานมือนี้แล้ว ถือว่าเป็นบริวาร ของบุญ เป็นบริวารของบุญกฐินน้ำกันสู่คู่สู่คนได้แม่เด้อ ผู้มาเบิงบ่ล่ำผู้ เก็บล่างถวย ฮื้อศาสตร์มั่งเต้นมุไดก็ได้บุญคือกันสู่คู่สู่คนถือว่า พี่น้องห่วมบุญห่วมกุศลบุญสิเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ ต้องอาศัยบารมีของพี่ของน้องร่วมกันจังสิเป็นมหา บุญเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ สร้างน้ำทำบุญขึ้นมาเมื่อนี้แล้วท่านหนึ่งได้สองท่านสองให้ได้หาท่านเจ้าทานแท้ว่าให้เจ้าได้บางเงิน จ้า โอ้ยนอท่านหน่อยๆหลายๆให้เจ้าต้องที่ทวนมโนมวนบัดใส่ลงบันได้สุขมากล้นให้เจ้าอยู่เป็นแสนปีเด้อแม่เด้อบันได้มีความทุกข์เคืองนาที่อย่าไปพอเอาละนอข้าวนี้ให้สมปองน้องพี่งวดสิมาให้ถือหวยลอตเตอรี่มีเงินล้าน ถ้าถือวัดสุคนรัฐบาลสิบ่เก่ง เอาแต่ละคนนะแม่เด้อเอาแต่ละคน ใส่ รถยนต์ มีเงินล้านเห็ดเสื้อนอนเด้อละคน โอ้ยเด้โอ้ยนอ ละนอง อ่ะ ยกแรกก็สิล่ำไปแน่ แต่ว่ายกที่สองเขาค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเนาะพี่เนาะ ให้ถืออกถือใจพี่น้องผู้นามักฟ้อนหน้าเวทีเมื่อนี้เป็นบุญอย่างงานอย่างจะได้มีหมอลองหมอลำมาสมโภชในการในงานกำหนดทำบุญมหากฐินและอุปสมบทนาย นันทปรีชานะครับ แม่นบ่ วิเศษนันนะครับหรือ นาคบาทสงสัยสิบวชแล้วบ่ นาคบาทเนาะและก็เพื่ออุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อโฮม อสุรานะครับและก็พร้อมญาติพี่น้องที่ได้ล้มเสียหายตายเสียจากหลายๆดวงวิญญาณนะพี่น้องเนาะแล้วก็เจ้าภาพใหญ่ที่สุดก็คือคุณแม่ทองอินอสุราผู้เป็นภรรยาพาลูกพาหลานพาญาติพี่น้องลูกไส้ลูกสาวลูกเขยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณพี่ คุณแม่วนิดานะครับที่พาพี่พาน้องต้อนรับขับสู่ทางหมอลองหมอลำสำหรับกับข้าวอาหารที่อร่อยอร่อยขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อมื้อนี้เป็นบุญมหากฐินเอาบัดนี้เว้าเรื่องบุญกฐินให้คุณแม่เขาฟังจากหน่อย ต่อเติมจากพระคุณเจ้าที่เพิ่นเทศตั้งแต่หัวเตาตะกังเวทแล้ว อาภนิทปัจจัยแปลว่ากฐินนะอาภนิพัตปัจจัยแปลว่ากฐินนั่งซึ่งแปลเป็นไม่อัด ไม่สะดึงขึงขอบผ่าแปลเป็นพยัญชนะ กฐินหลักใหญ่ๆนี่มีอยู่3อย่างเด้อแม่เด้อ1จุลกฐิน2มัชฌิมกฐิน3มหากฐินจุลกฐินนายจุลสร้างกรสร้างอยู่บอนเมืองกุสินาลายนายจุลถวายโคดมพระเจ้ามัชฌิมกฐินนั่งวิสาขาสร้างกรสร้างอยู่บอนเมืองสาวัตถีสงฆ์30 ลูกเป็นหลักฐานเท่านั้นมหากฐินเศรษฐีสร้างกรสร้างอยู่บอนเมืองสาวัตถีสมเด็จพระมุนีหลับท่านเท่านั้นจุลกฐิน เริ่มจากการปั่นด้ายทอผ้า ย้อมภายในมื้อเดียว วันเดียวแล้วก็ถวาย บ้านเฮาเอิ้นกฐินแล่น กฐินชนิดนี้นานๆ สิมีคนเฮ็ดเทื่อหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นเวลาที่สั้นที่สุด แต่ว่าพี่น้องนิยมเฮ็ดที่สุดก็คือบุญมหากฐิน เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ ได้บุญได้กุศลหลาย คือเริ่มตั้งแต่แรม 1 ค่ำเดือน 11 จนถึงวันเพ็ญเดือน 12 บ้านเฮาถ้าผู้เฒ่าเก่าๆ ก็ว่าวันปวารณาสุด คือออกพรรษาแล้ว จนถึงลอยกระทง อันนี้คือกำหนดบุญกฐิน บุญมหากฐิน ส่วนสงฆ์ 30 รูป ชาวเมืองปะถา เดินทางไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า อยู่วัดประเชตวันมหาวิหาร ไปบ่ทันวันเข้าพรรษาก็เลยพักจำพรรษาอยู่วัดสระเกศ พอออกพรรษาแล้วตากฝนทนแดด ซึ่งมีจีวรเปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝน พระพุทธเจ้าเห็นความลำบากของพระสงฆ์ก็ให้รับผ้ากฐินได้ นางวิสาขานำอุบาสกอุบาสิกาถวายผ้ากฐินเป็นคนแรก ส่วนสงฆ์ที่จะรับกฐินได้ต้องจำพรรษาครบไตรมาส 3 เดือน และก็บ่ต่ำกว่าห้ารูป สินิมนต์มาจากวัดอื่นก็บ่ได้เนาะแม่เนาะ อันนี้เว้าพอเป็นสังเขปบุญกฐิน จุดตะเกียงตื่มเดือนหงายต่อจากพัชราได้ช่วงต่อไปกันแล้วกัน อ่ะ บัดนี้อาจารย์นักดนตรี